เรียนคณะอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ย่องเหล่ายูง
ดิฉันนางสาวชุติภาพรหมสุรินทร์
พวกเราได้รับมอบหมายให้นำเสนอเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ Delivery ซึ่งเนื้อหามีดังนี้ค่ะ
1. จุดเด่นของบริการ Delivery คือเพิ่มโอกาสทำยอดขาย และมีลูกค้าประจำสูงขึ้น เนื่องจากความสะดวกสบายที่ไม่ต้องเดินทางมาซื้ออาหารด้วยตนเองทำให้มีลูกค้าส่วนใหญ่สนใจใช้บริการ ยิ่งหากบริการดีย่อมเป็นผลดีต่อผู้ที่ทำหน้าที่จัดส่งอาหารถึงลูกค้า เพราะลูกค้าบางรายก็จะมีการให้ค่าตอบแทนบ้างเล็กน้อย ก็ถือเป็นกำไรจากการทำงาน จุดอ่อนของบริการ Delivery คือ ส่งอาหารได้ในพื้นที่จำกัดเท่านั้น เช่น ร้านอาหารอยู่ในเขตสมุทรปราการ ก็จะส่งเฉพาะในพื้นที่สมุทรปราการ หรือพื้นที่ไม่กี่อำเภอเป็นต้น อาจมีปัญหาจากการไม่รู้เส้นทาง ทำให้การจัดส่งล่าช้า ต้องมีความรับผิดชอบสูง ต้องจัดส่งอาหารถึงมือลูกค้าอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด พร้อมแข่งกับเวลา ซึ่งจะเป็นอุปสรรคมากเลยทีเดียว 2. เคล็ดลับสู่ความสำเร็จของการเปิดร้านอาหาร Delivery จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นได้ว่าการเปิดร้านอาหารแบบ Delivery ก็มีทั้งข้อดีและจุดอ่อนที่อาจก่อให้เกิดอุปสรรคได้ แต่การจะทำธุรกิจร้านอาหาร Delivery ให้ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกัน ซึ่งเราก็มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำดังนี้ 1. เมนูอาหารต้องมีความเจ๋งจริง เนื่องจากการเปิดร้านอาหารแบบ Delivery ต้องมีต้นทุนสูงพอสมควรในการจ้างพนักงานจัดส่ง และค่าน้ำมันรถอื่นๆ ดังนั้นต้องมั่นใจก่อนว่าเมนูอาหารของคุณมีความเจ๋งจริง และดึงดูดลูกค้าให้อุดหนุนได้อย่างต่อเนื่อง เพราะหากเปิดให้บริการไปแล้ว แต่แทบไม่มีลูกค้ามาสั่งซื้อเลย เมื่อหักลบรายได้และต้นทุนทั้งหมดก็อาจได้บทสรุป เป็นการขาดทุนนั่นเอง 2. แจ้งรายละเอียดและราคาสินค้าอย่างชัดเจน ลูกค้าส่วนใหญ่จะให้ความสนใจกับร้านอาหาร Delivery ที่มีการบอกรายละเอียดของเมนูอาหาร ราคาอาหาร และราคาค่าบริการจัดส่งอย่างชัดเจน มากกว่าร้านที่บอกแค่ราคาอาหารเท่านั้น เพราะทำให้พวกเขาสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้ก่อนตัดสินใจสั่งซื้อ เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดที่จะใส่ใจรายละเอียดให้ครบถ้วนและชัดเจนเป็นอันขาด 3. บริการจัดส่งต้องรวดเร็วทันใจสำหรับบริการจัดส่งอาหารไปถึงมือลูกค้า จะต้องมีความรวดเร็วทันใจ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านั่นเอง โดยในระหว่างการสั่งซื้อ หากพบว่าจุดที่ลูกค้าให้ไปส่งมีความห่างไกลจากร้านพอสมควร และต้องเจอกับปัญหารถติด หรือเส้นทางที่ลำบาก ก็ควรแจ้งแก่ลูกค้าก่อนว่าอาจมีความล่าช้าเล็กน้อย เนื่องจากเหตุผลอะไร และจะไปถึงที่หมายประมาณกี่นาที เท่านี้ก็ไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกแย่ แถมยังได้ความพึงพอใจจากลูกค้าอีกต่างหาก 4. จัดโปรส่งเสริมการขาย นอกจากต้องให้ความใส่ใจในเมนูอาหาร รสชาติความอร่อย และบริการจัดส่งที่รวดเร็วแล้ว ก็ต้องมีการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เกิดความสนใจมากขึ้นอีกด้วย เช่น โปรลดแลกแจกแถมเป็นต้น เพราะไม่ว่าบริการจัดส่งจะดีแค่ไหน แต่หากลูกค้ามีความสนใจในอาหารน้อย ก็จะทำให้มียอดขายในแต่ละวันต่ำจนไม่คุ้มกับค่าต้นทุนได้เหมือนกัน ดังนั้นจึงต้องอาศัยการส่งเสริมขายเข้าช่วย เพื่อเรียกลูกค้านั่นเอง เห็นไหมว่าการเปิดร้านอาหารพร้อมด้วยบริการ Delivery จัดส่งถึงที่ สามารถเพิ่มยอดขายให้กับร้านอาหารของคุณได้ แค่มีทุนเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย แต่ได้ผลลัพธ์สุดคุ้มที่สุด 3. เริ่มต้นจากแผนธุรกิจที่ดี แผนธุรกิจเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก เพราะทำหน้าที่เหมือนแผนที่นำทางที่จะช่วยจัดลำดับขั้นตอนในการก่อตั้งกิจการ รวมถึงการตัดสินใจทั้งในเรื่องการตลาด กลยุทธ์ การเงิน รวมถึงชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนและข้อควรระวังอีกด้วย 1. แผนธุรกิจที่ดีต้องตอบคำถามเหล่านี้ได้ การก่อตั้งธุรกิจเป็นรูปร่างชัดเจนขนาดไหน ธุรกิจน่าลงทุนหรือไม่ ธุรกิจมีแนวโน้มที่จะสำเร็จมากน้อยขนาดไหน ธุรกิจนี้มีความสามารถในการแข่งขันระยะยาวมากน้อยเพียงใด หน้าที่ต่างๆ เช่น การผลิต การจำหน่าย การจัดการทางการเงิน การจัดการคน มีการจัดการที่ดีและเหมาะสมเพียงใด จำนวนและคุณภาพของพนักงานที่ต้องการมีเพียงพอหรือไม่ 2. จดโดเมนเนมด้วยชื่อที่น่าเชื่อถือและเป็นที่จดจำ ความหมายของคำว่าโดเมนเนมคือชื่อของเว็บไซต์ ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นเพื่อให้คนทั่วไปเข้าไปชมเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์ของผู้ใช้ทั่วไปได้ เช่น www.google.com ซึ่ง google.com คือชื่อโดเมนเนมนั่นเอง 3. ออกแบบเว็บไซต์ให้น่าสนใจ เว็บไซต์ที่ดีอาจไม่ใช่แค่การมีดีไซน์ที่อลังการ แต่เจ้าของธุรกิจต้องเริ่มด้วยการรู้และทำสิ่งเหล่านี้ คุณต้องการขายอะไร แล้วนำเสนอคุณสมบัติของสินค้า หรือบริการออกมาให้เห็นเด่นชัด ที่จะทำให้ลูกค้าค้นหาสิ่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญคือ ไม่ควรทำให้การโหลดข้อมูลล่าช้าจนเกินไป ควรให้น้ำหนักกับการสร้างเนื้อหาที่เป็นกันเองกับผู้ชมเว็บไซต์ แต่ไม่ทิ้งความน่าเชื่อถือทางธุรกิจ 4. สร้างระบบการชำระเงิน วิธีการชำระเงินควรทำให้ทั้งฝั่งผู้ค้าและลูกค้าใช้บริการได้สะดวกที่สุด โดยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือ ดูว่ากลุ่มลูกค้าเป็นใคร จะทำให้รู้ว่าวิธีชำระเงินแบบไหนจะสะดวกต่อลูกค้า จะเป็นการโอนเงินทางธนาคาร โอนผ่านตู้ ATM หรือจ่ายผ่านบัตรเครดิต 5. วางระบบการจัดส่งสินค้าที่ไว้ใจได้ แม้ผู้ประกอบการอาจมองว่าการจัดส่งสินค้าไม่ใช่หน้าที่หลักโดยตรงของการทำธุรกิจ แต่หากละเลยและไม่ได้วางแผนระบบจัดส่งไว้อย่างดี เมื่อเกิดปัญหาในการจัดส่ง ลูกค้าก็ไม่ได้โทษบริษัทขนส่งเพียงอย่างเดียว แต่จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของธุรกิจโดยตรงอีกด้วย
4. แรงผลักดันการเติบโตของธุรกิจสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน มาจากทั้งการขยายตลาดของแอปพลิเคชันสั่งอาหาร และความพยายามที่จะรักษาส่วนแบ่งตลาดของเครือร้านอาหาร กล่าวคือแอปพลิเคชันสั่งอาหารที่สร้างจุดเปลี่ยนในธุรกิจร้านอาหาร รวมถึงมีบทบาทในธุรกิจประเภทนี้มากยิ่งขึ้น สะท้อนให้เห็นจากทั้งจำนวนร้านอาหารที่เข้ามาอยู่ในระบบมากยิ่งขึ้น โดยแอปพลิเคชันนี้ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางที่รวมร้านอาหารหลาย ๆ ร้านเข้าด้วยกัน รวมไปถึงนำเสนอบริการจัดส่งสินค้าหลายประเภทและครอบคลุม ไปยังบริการจัดส่งอาหารอีกด้วย ขณะเดียวกันก็มีผู้ให้บริการจัดส่งสินค้าไทยบางราย ที่พยายามเข้ามาชิงส่วนแบ่งการตลาด โดยเพิ่มบริการจัดส่งอาหารในธุรกิจของตน และในส่วนของเครือร้านอาหารที่มีบริการจัดส่งสินค้า ผู้นำตลาดที่จำเป็นต้องปรับตัวจาก Digital Disruption โดยในอดีตกลุ่มนี้มีประเภทของอาหารจำกัดอยู่เพียงอาหารจานด่วน อาทิ พิซซ่า ไก่ทอด แฮมเบอร์เกอร์ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม จากการที่แอปพลิเคชันสั่งอาหารมีการเติบโต และได้รับความนิยมจากผู้บริโภคอย่างมาก ส่งผลให้ผู้ประกอบการเครือร้านอาหารที่มีบริการจัดส่งสินค้าจำเป็นต้องมีการปรับแผนธุรกิจ เพื่อรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันรักษาส่วนการตลาดที่มีอยู่ได้ โดยการเพิ่มช่องทางและการสั่งอาหาร และความหลากหลายของประเภทอาหารให้ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะ 5. ประโยชน์ของการให้บริการ Delivery 1. คือการเพิ่มฐานลูกค้าให้ร้าน การให้บริการ Delivery ถือเป็นการเพิ่มช่องทางทางการขายให้แก่ธุรกิจ Delivery สามารถเพิ่มกลุ่มลูกค้าที่อยู่ห่างไกล ที่ไม่เคยอยู่ในพื้นที่ หรือไม่เคยรู้จักร้าน ให้รู้จักร้านมากขึ้น 2. เพิ่มยอดขายจากกลุ่มลูกค้าที่มีอยู่แล้ว โดยเฉลี่ยการให้บริการ Delivery เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจร้านอาหารได้อย่างน้อย 20%ในขณะที่ธุรกิจการให้บริการ Delivery ถือเป็นช่องทางการขายหลักของธุรกิจ โดยเฉพาะในยุคออนไลน์ Delivery กำลังเฟื่องฟูในปัจจุบัน แม้กระทั่งในวันที่ฝนตกหนัก ในวันที่รถติด ก็สามารถสั่ง Delivery ได้ 3. ลดการสูญเสียของวัตถุดิบอาหาร การให้บริการ Delivery สามารถช่วยระบายวัตถุดิบที่เก็บไว้ในร้าน โดยเพิ่มยอดขายในวันธรรมดาที่มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านน้อย ทำให้มีการหมุนเวียนวัตถุดิบ ส่งผลให้ได้มีของที่สดใหม่ไว้บริการลูกค้าเสมอค่ะ 4. แก้ปัญหาทำเลที่ตั้งไม่ดี ทำเลที่ตั้งเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆ ของการจะประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจร้านอาหาร แต่การมี Delivery และโซเชียลมีเดียก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ 5. ประหยัดต้นทุน เช่นเดียวกับข้อ 4 ที่ว่า Delivery สามารถแก้ปัญหาเรื่องทำเลที่ตั้งได้ บางธุรกิจไม่มีแม้แต่หน้าร้านจริงๆ ทำอาหารกันที่บ้าน โดยมีหน้าร้านและทำกิจกรรมทางการตลาดทั้งหมดผ่านระบบออนไลน์ แต่กลับประสบความสำเร็จ สามารถขยายและต่อยอดธุรกิจได้อีกมากมาย ธุรกิจเหล่านี้มีต้นทุนที่ต่ำมาก เพราะสามารถประหยัดค่าเช่า ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายคงที่หลักของธุรกิจ สรุปธุรกิจบริการ Delivery การขยายตัวของธุรกิจ Food Delivery และแอปพลิเคชันสั่งอาหาร Food Delivery Application ยังเพิ่มโอกาสการสร้างรายได้ให้แก่ผู้เล่นที่อยู่ในห่วงโซ่ธุรกิจร้านอาหาร อาทิ ร้านอาหารขนาดเล็กที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้ารายใหม่ๆ เพิ่มขึ้น หรือผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างที่สามารถเพิ่มรายได้โดยการรับงานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ นอกจากการเติบโตเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละ 10 ต่อปีแล้ว ธุรกิจการจัดส่งอาหารยังเป็นแหล่งที่พัก Food Delivery ในปัจจุบันนั้น มีการพัฒนาอย่างมาก ทั้งในแง่ความเร็วและความหลากหลายของประเภทอาหารที่มีให้เลือกมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการเข้ามาของผู้เล่นนอกอุตสาหกรรมที่เข้ามานำเสนอทางเลือกใหม่ๆ ให้แก่ผู้บริโภค รวมถึงเข้ามาดึงส่วนแบ่งทางการตลาดในธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ